กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นนโยบายของรัฐบาลดำเนินการภายใต้พระราชบัญญัติการบริหารทุนหมุนเวียน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และข้อบังคับคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ว่าด้วยการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อยู่ภายใต้การบริหารงานของกรมการพัฒนาชุมชน มีกองทุนสองประเภท คือ ประเภทเงินทุนหมุนเวียน และประเภทเงินอุดหนุนสำหรับประเภทเงินทุนหมุนเวียน เป็นแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำในการสร้างโอกาสให้สตรีเข้าถึงแหล่งเงินทุนสำหรับการลงทุนเพื่อพัฒนาอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ หรือเสริมสร้างความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจให้แก่สตรี เงินทุนหมุนเวียนเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการส่งเสริมให้สตรีในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี ได้เกิดการรวมกลุ่มเพื่อสร้างงาน สร้างอาชีพให้เกิดความมั่นคงขึ้นและเป็นอีกหนึ่งบทบาทสำคัญของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดเพชรบุรี ที่ต้องการสร้างโอกาสและผลักดันให้กลุ่มสตรีได้แสดงศักยภาพของตนในการดำเนินงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ จนประสบผลสำเร็จตามที่มุ่งหวัง ตั้งใจและเป็นแบบอย่างให้สตรีกลุ่มอื่นๆได้กลุ่มอาชีพเกษตรกรเลี้ยงปลาสลิด หมู่ หก บ้านล่าง ตำบลบางเข็ม อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี เป็นกลุ่มสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น ที่ประสบผลสำเร็จประเภทเงินทุนหมุนเวียน ที่ได้กู้เงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวน สองแสน บาท มีสมาชิก เก้า คน นำเงินมาลงทุนเลี้ยงปลาสลิดขายสด และปลาสลิดแปรรูปแดดเดียวแพ็คสูญญากาศ จำหน่ายได้ผลกำไรแบ่งปันสมาชิกและนำเงินทุนมาใช้คืนได้ตามระยะเวลาที่กำหนด
กลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มเลี้ยงปลาสลิดบ้านบางเค็มนะคะได้ของงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประเภทเงินทุนหมุนเวียนเพื่อกู้เงินมาเลี้ยงปลาสลิดนะคะเดิมเลี้ยงที่ห้าบ่อมีสมาชิกเลี้ยงด้วยกันแค่เจ็ดท่านนะคะแต่ตอนนี้ทางกลุ่มได้มีการขยายนะคะมีสมาชิกเข้ามาร่วมด้วยนะคะในการรับสมัครสมาชิกเข้ามาเพื่อในเรื่องของการทำปลาแดดเดียวจำนวนสิบห้าท่านตอนนี้กลุ่มของเรานะคะก็ได้มีการพัฒนาต่อยอดจากการที่เลี้ยงปลาอย่างเดียวตอนนี้ก็ได้มีการทำเป็นปลาแดดเดียวนะคะเป็นปลาสลิดแดดเดียวแล้วก็มีการจัดตั้งกลุ่มนะคะมีการจัดตั้งกลุ่มเกิดขึ้นแล้วก็ได้รับงบในเรื่องของการพัฒนากลุ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์และกลุ่มก็ยังได้เป็นสินค้าโอท็อปของระดับพื้นที่ระดับอำเภอเขาย้อย
การปล่อยปลาเนี่ยเราจะปล่อยไปประมาณ ถ้าสมมติว่าบ่อหกไร่เนี่ยเราปล่อยลูกปลาไปก็ประมาณ หกหมื่น ตัว นะคะ หกหมื่น ตัว การลงทุนเราอยู่ที่ประมาณ หกแสน บาทต่อหนึ่งไร่ แล้วก็ผลผลิตที่เราจับได้อยู่ที่ประมาณล้านล้านสามถึงล้านสี่บาท ก็จะเป็นผลผลิตอยู่ที่ประมาณสี่แสนถึงสามแสนบาท ขึ้นอยู่กับราคาผลผลิตของปลาสลิดว่าแต่ละครั้งในการจับเนี่ยจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ขึ้นอยู่ที่แม่ค้าเป็นเป็นคนกำหนดค่ะ
และช่องทางการจำหน่ายเราจำหน่ายทางไหนบ้างคะ
ของเราก็มีกลุ่มเพื่อนกลุ่มไลน์สมาชิก ก็ใช้โทรศัพท์ใช้ขายทางเฟซติดต่อทางเฟซทางไลน์กัน
อืม
เช่นเดียวกับกลุ่มเลี้ยงไก่ไข่หมู่เจ็ดตำบลหนองสโหนอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีที่ได้นำเงินกู้ยืมจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีไปสร้างอาชีพมีสมาชิกห้าคนสร้างผลผลิตเป็นไข่ไก่ส่งขายในหลายพื้นที่ทำให้กลุ่มมีรายได้ต่อเนื่อง ทางกลุ่มมีเทคนิคในการบริหารจัดการด้านการเงินอย่างเป็นระบบ ทำให้มีเงินคืนได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดและมีโครงการต่อยอดให้สมาชิกในตำบลกู้เพิ่มเพื่อนำไปประกอบอาชีพเสริมสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกด้วย
กลุ่มของเราได้กู้เงินของกองทุนบทบาทสตรีของจังหวัดมา สองแสน บาทนะคะ เรามาทำการเลี้ยงไก่เพื่อที่จะขายไข่ ไก่ของเราเนี่ยเราซื้อเป็นรอบๆนะคะ รอบหนึ่งเราก็ลงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวค่ะ ประมาณสี่เดือนเราลงครั้งหนึ่ง ทำไมเราถึงต้องลง เป็นรอบๆ เพราะว่าเราจะได้มีเงินใช้หนี้กองทุนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราลงทีเดียวหมดเลย แล้วไก่เราไม่ออกไข่แล้ว เราก็จะไม่มีเงินใช้หนี้กองทุนนะคะ เป็นการหมุนเวียนนะคะ เพื่อที่จะให้มีรายได้ ในภายในสองปีนี้แล้วเราสามารถใช้หนี้ได้นะคะ
ก็เป็นกลุ่มที่ใช้หนี้ดีค่ะ ไม่ผิดนัดกับทางจังหวัดเลย จังหวัดก็รับคำชมมาแล้วก็ส่วนในอำเภอเมืองก็ส่งประกวดค่ะ ในกลุ่มไก่ของหนองสโหนนี่นะคะ เขามีบริหารจัดการการเงินได้ดีค่ะ และช่วยกันทำได้เห็นผล
และความสำเร็จยังคงเกิดขึ้นกับกลุ่มคาแคร์ตำบลห้วยทรายเหนือ อำเภอชะอำ ที่กู้เงินทุนหมุนเวียนมาต่อยอดทำอาชีพร้านคาแคร์นำเงินมาซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมจากของเดิมที่ชำรุด มีสมาชิกรวม สาม คน มีรายได้เข้าร้านทุกวัน ทำให้มีเงินคืนได้ทุกเดือน ส่วนเงินปันผลจะนำมาแบ่งกันในช่วงปลายปี และมีการแยกส่วนนำไปเป็นเงินทุนสำหรับต่อยอดกับอาชีพต่อไป
คือเรารวมหุ้นกันทั้งหมดสามคนเนี่ยตั้งกลุ่มขึ้นมานี่ตอนนี้ก็เป็นระยะเวลาหนึ่งปีได้แล้วอ่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าเราทำกันมานี่ก็คือว่าโซนตรงนี้เราเอาเงินมาปรับปรับเปลี่ยนของเดิมคือว่าของที่มันชำรุดอ่ะแล้วก็มาซื้อใหม่เพื่อปรับปรุงต่อไป
ค่ะ
เงินเข้าทุกวันไงเราทำคาแคร์นี่เงินเข้าทุกวันเราสามารถส่งรายเดือนได้แบ่งเงินปันผลตอนนี้ก็คือว่าทุกวันนี้เราไม่ได้แบ่งเงินปันผลกันทุกๆเดือนนะคือว่า
เลยเป็น
รวมยอดปีหนึ่งเราจะปันปันกันครั้งหนึ่ง
ดิฉันต้องขอขอบคุณ กรมการพัฒนาชุมชนอำเภอเขาย้อยและจังหวัดเพชรบุรีที่ให้การสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนให้กับสมาชิกในการเรื่องกู้เงินมาประกอบอาชีพในเรื่องของการเลี้ยงปลาสลิดและทำให้คนในชุมชนนะคะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นครอบครัวมีความสุข
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณเงินที่มีเงินตัวนี้มาช่วยต่อยอดให้เรานะคะ ถ้าว่าไม่มีเงินตัวนี้เราก็ไปไม่ถูกเหมือนกันค่ะ
ดิฉันนางนงเยาว์ทรัพย์ประเสริฐขอขอบคุณที่มีเอ่อเงินมาให้พวกเราได้กู้แล้วก็มาทำอาชีพเสริมนะคะ สามารถมีรายได้แล้วก็เรามีไข่ไว้กินนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
นับเป็นความสำเร็จของกลุ่มสตรีจังหวัดเพชรบุรี ที่ได้รับการช่วยเหลือจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย ทำให้สตรีมีความเข้มแข็ง เกิดความรักความสามัคคีในการรวมกลุ่มกันประกอบอาชีพ ทำให้สตรีมีความมั่นคงด้านรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดี เป็นพลังสำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งต่อไป